ที่นี่ครับ เสนาคิทท์ เพชรเกษม ร้อยยี่สิบ คอนโดล้านเดียวที่ผ่อนถูกกว่าเช่า ทำเลว่าดีแล้วนะฮะ แต่ส่วนกลางก็จัดเต็มทั้งสระว่ายน้ำ ฟิตเนส co-working space อันนี้ชอบสุดเลยจุดชาร์จมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า เพราะเขาคงคอนเซปต์ low carbon ตั้งแต่ทางเข้าแล้ว นี่คอนโดล้านเดียวจริงๆ ใช่ไหมฮะ แถมเฟอร์นิเจอร์พร้อมเข้าอยู่เลย ห้องเป็นสัดส่วนมีครัวปิดติดระเบียง เฟอร์นิเจอร์ก็ใช้ง่ายทุกอย่างเพราะคงคอนเซปต์ made from her ให้เธอใช้งานได้จริง อีกแบบห้องสาวๆต้องชอบมากแน่ๆ เพราะมี walk in closet เก็บเสื้อผ้าได้เยอะสุดๆ และยังมีจุดเล็กๆที่เขาใส่ใจนะฮะ เขาเพิ่มพื้นระดับหน้าห้อง สาม เซน มันช่วยป้องกันฝุ่นและแมลงได้ครับ แบบ two bedroom ก็น่าสนใจครับ มีห้องนั่งเล่นกว้างๆ ครัวติดระเบียง ทำอาหารเสร็จก็ทานต่อตรงนี้ได้เลย ห้องนี้จะเปลี่ยนเป็นห้องดูหนังห้องทำงานก็ได้นะ ที่สำคัญเสนายังมีแอปพลิเคชันเสนา สามร้อยหกสิบ องศา เป็นบริการที่คอยดูแลลูกบ้านทั้งการแจ้งซ่อมบิลค่าบริการนิติบุคคลต่างๆ รวมถึงการแจ้งเตือนพัสดุที่เราเผลอ F มาด้วย ใครกำลังมองหาคอนโดพร้อมอยู่ทำเลอ้อมน้อย ที่เข้าใจคนอยู่อาศัยจัดมาให้ครบทุกอย่าง พอเขาคิดมาละเอียดแถมผ่อนสบาย ที่นี่เลยครับ เสนาคิทท์ เพชรเกษม ร้อยยี่สิบ